ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแฮกเกอร์ไปสามใน Wallpaper ไม่ใช่ดิ ผมได้คอมเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นี่เราเล่นนะ ไปหาโหลดเอาได้เลย นี่ไอ้นี่ของปลอมนะ ไปหาโหลดเอาเอาได้เลย มันแค่ Wallpaper Wallpaper Iron Man นะ เดี๋ยวผมก็เอาโทรศัพท์กลับด้านเหมือนเหมือนคอมนิดนึง นี่แหละ แล้วก็มันจะเลื่อน มันจะเลื่อนไม่ได้นะครับ เลื่อนไปข้างบนไม่ได้ ต้องจับเอา ไม่ใช่จับตรงนี้นะ จับ จับตรงนี้ หาโหลดได้เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อยู่ไหนวะ เออ ไหนนะไหนนะ มันอยู่ไหนวะ นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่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  ไปหาไปหาโหลดเอาได้เลย เอาไว้ทิ้งเลยให้ ขี้เกียจทิ้ง แล้วก็ใช้นี่ไว้ได้เลย ใช้เนี่ย ใช้นี่ไปสองอัน ที่ผมมี เออ เมลอน เออ พีโพเพกาวเลยครับ จากภาษาจีนเลย อันนี้ก็มีด้วยครับ อันนี้มันจะแหลกๆหน่อย ไปหาโหลดได้เลย อันนี้โหลดใน Play Store นะ อันนี้ไปหาโหลดเอาได้เลย หาโหลดเอาได้เลย พีโพเพกาวสอง นั่นแหละ ไม่ต้องสนใจ แล้วมันก็จะ ไม่มีอะไรมาก ผมแค่มา อุ้ย ตอนนี้มาเล่นพีโพเพกาว กดไป อันนี้จะไม่หายนะ คือเข้าไปแล้วมันมันหายทุกทีเลย เออมันหายแล้ว เหมือนคอมหน่อย ตอนนี้ เนี่ย โหนานจังวะ โอ้โห กระตุกชิบหายเลย ถ้ากระตุกต้องใช้ Nox Security ไม่พูดคำของเพลง แล้วก็รอ นี่แหละเข้ามาแล้ว เกมมันจะแหลกๆนิดนึงผม นี่แหละ กดคลิกไปเลย ที่ผมไม่ได้กด โอ้โห โอ้โห โอ้ยแหลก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 ทิ้งก่อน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  แหลกชิบหาย ไปหาโหลดเอาได้เลยผมไม่ทิ้งลิงก์หรอก ขี้เกียจทิ้งลิงก์ ดัสตอร์ดัสตอร์สตอร์วอลมา เหลือแบบนี้ ก็จับขึ้นไปไม่ได้ด้วย แล้ว นี่มันดาบในตำนาน Excalibur เออโดนเขาเลย ฮ่ายืนยันตัวตนได้แล้วมันเป็นเอเลี่ยน ไฟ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  ไฟไฟที่ไหนมันจะ อ้าวผมไม่ทำแล้ว ปิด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  เรื่องเรื่องมันเยอะว่ะ ปีศาจแงงม มันคือเอเลี่ยนบอมตัวใช่ไหม อืม นี่ กินได้เลย กิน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  อืม จะเล่นมั่ว เวลาจบคลิปแล้ว หายไปเลย ดูที่โอเคมารีวิวของ โอเคมันก็ใครที่ดูแค่ตรงนี้ โอ้ ดาบไฟฟ้าเอโคโว หนังโดเรมอนยังไงวะเนี่ย ดาบไฟฟ้ามาแล้วดาบเอฟไฟตำนาน โอ้ โอ้เกมนี้ก็เลย โอ้โหไม่น่าเล่นมัวเลยมันหายไปเลย จะกักขังให้มันดีๆนะ ขังให้มันดีๆแล้วก็เอามา ดาบ Excalibur นั่นแหละ นี่แน่ นี่มันดาบในตำนาน ตามตำนาน เฮ้ยมันคืออะไรกันแน่นะ เฮ้ย โอ้โหมันลอยตัวได้ด้วย ปิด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  มันเสียงดัง อยู่นิ่งดิดิ นั่นแหละนั่นแหละเอามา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  ถือมาดิ ไอ้นี่คู่ควรแล้วล่ะ ต้องตายซะ พลังงานหมด ฮ่าพลังงานหมดชิท่าฮ่าฮ่า แต่ยังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ นี่ ยังมีพลังงานหลงเหลือนิดนึงต้องฆ่าไป นี่เลยนี่เลยนี่เลยเอเลียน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  จะเป็นโม โอ้โห ตกที่บิน อยู่ไหนวะ โอเค ออก ลุงก็เล่นมั่วแล้ว โอเคมาเล่น มาเล่นเกมนี้กัน เกมบักกวาง สวัสดีค่ะ ไป เข้ากัน เกมนี้มันอาจจะค้างค้างแข็งแข็งคงคงแข็งเอ๊ะคิงคิงกะเกงฮะ ใช่ปะ นั่นแหละ รอนานจัง โอ้ยมาเล่นเกมนี้ดีกว่าค้างชิบหายเลย นั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมด้วยเลยค่ะ ใครที่ชอบดูอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครไม่ชอบดูกด dislike ถ้าใครชอบดูกดกด sub กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย ที่สำคัญไปหาโหลดได้เลย ใน Play Store ได้เลย และนี่ก็ด้วย เมาส์ เมาส์ไปหาโหลดได้เลย บ๊ายบาย กดกดได้ด้วย บ๊ายบาย